เด็ดหอย นี่ อันนี้จะเป็นหอย
มีเรื่องจะคุยด้วย
ฮอนอะไรสักอย่างนั่นน่ะ ใคร
ไปไหนคะ
ใคร รู้จักหอยเล็กๆพวกนี้นะ ฝากคอมเมนต์หรือ ฝากคอมเมนต์หรือ คอมเมนต์คลิปอื่นๆก็ได้ นะ นี่น่าสงสัยมากเลยหอยพันธุ์เนี้ย ว่ามันชื่ออะไร
แล้วคนของคุณนะคะ
เนี่ย หอยอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณค่ะ
หอยเขาก็ไม่ใช่
ฉันไม่อยากให้คุณอึดอัด เราสองคนจัดการกันเองก็ได้
มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าตัว
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจ
วิธีเลี้ยงก็ง่ายๆเลยนะ แค่มีอุปกรณ์ แค่ ห้าอย่าง ไอ้หกอย่างเท่านั้น ไอ้เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่าง
ดาวไปถ่ายท้องเวงมั้ย
เจ็ดอย่างเท่านั้นคือหนึ่ง
ท้อง
นี่
สามดาว
เป็น ขาตั้งของ
ดาวอ่ะ
ของตู้ปลานะ สองตู้ปลา สามไฟ สี่ ที่หลบภัย แล้วก็ห้า ต้นไม้ปลอมนะ ต้นไม้ปลอม
คือ
หก ตัวกรอง
เพนีอยากจะชวนคุณเนี่ยไปกินข้าวกับคุณเฮนรี่ค่ะ แล้วก็จะได้คุยเจรจาเรื่องธุรกิจร่วมทุนกันไงคะ
แล้วก็เจ็ดหินนะเจ็ดหิน นี่ เจ็ดหิน หินพวกนี้ก็เอามาใส่ได้นะ เพราะเขาก็จะได้ไข่นะ นี่ไข่น้อง
ว่าคุณเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไง คุณมาทำความรู้จักกับเขาไว้มันก็เป็นเรื่องที่ดี
เห็นเม็ดเม็ดอะไรไหมเนี่ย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 เออไข่
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเฮนรี่เอง เขาก็มีแผนธุรกิจที่จะไปร่วมทุนโรงพยาบาลในหลายประเทศถ้าเราทำให้เขาพอใจ
นี่แล้วก็จะเป็นตัวกรอง อันนี้เอาตัวกรองมาจากเต่ามาเต่าตายหมดเลย นี่
ในระดับนานาชาติ
อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าหอยเข้าไปจะ
ไปด้วยกันไหมคะพี่ปู
ดูดโดนดูดอะไรหรือเปล่าไม่ต้องเป็นห่วง ว่าอันนี้จะเป็นอากาศถ้าน้องไม่ไหวน้องก็จะตกมาได้
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะจะให้เพนีไปรับไหมคะเราจะได้ไปด้วยกัน
นะ ว่าเป็น คือเพราะว่าเป็นตัวกรองแบบลอยนะ สำหรับไอ้รอยแตกอันนี้นะ มันเกิดข้อผิดพลาดรอยเป็นรอยแตกแต่ก็ดีเพราะเดี๋ยวจะเอาไว้วัดระดับน้ำนะ ถ้าน้ำสูงขึ้นเกินก็จะ
ถ้าเขารู้ตัวเมื่อไหร่
ลดลงนะ อันนี้แหนเพิ่งลงเมื่อตอนสี่โมง
เขาจะไม่มีวันรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร จริงไหมคะ
อ่ะอู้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 แป๊บนึง โอเค มาต่อ เมื่อกี้ก็จะ นี่ อันนี้จะเป็นหอยธรรมดาที่อยู่กับปลาได้นะ อันนี้จับมาจากพ่อปลา บ่อปลาพ่อเรานะ อยู่ใต้นี้น่าจะมีเยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวยกให้ดู แต่มันจะยกไม่ได้อะเพราะมันมีไอ้ใบไม้อยู่ แต่ไม่เป็นไร เพราะขนอยู่นะ เอาออกไปก่อน
เป็นใครคะเนี่ย
อู้ขี้เต็มเลย อู้ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไม่กี่วัน ขี้เต็มเลย อู้ มีไม่เยอะนะ นี่มีไม่เยอะ ปิดก่อน ปิดก่อน แป๊บนึง ปิด โอเค ปิดแล้วก็เอา หายไปไหนนะ นี่เสียบลงไปตรงนี้ โอเคตัวกรองไม่ดัง อันนี้จะเป็นหอยฮอนอะไรสักอย่างหนึ่ง เราอยากได้มากเลยหอยเนี่ยหอยตัวเนี้ยเราอยากได้มากเลย ไม่รู้นะว่าเป็นหอยอะไรม้วนๆตัวใหญ่ที่สุดใน ในตู้เลยนะหรือไม่ก็ตัวนี้ อืมตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกัน แต่ใหญ่ไม่เท่าแต่ใหญ่ไม่เท่าไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอัปเดตปลาพ่อเรานะ ว่าอ่างปลาไหนที่เราเก็บหอยพวกนี้มาอันนี้อาโกให้มา วันอาทิตย์ อาทิตย์ไหนไม่รู้ นะ ก็จะมีสาหร่ายอะไร เต็มเลย นี่
คุณลุงคะ พี่ทูลเป็นสามีของเพนีค่ะ
นี่หอย สำหรับวันนี้แค่นี้นะบ๊ายบาย